Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักให้กับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ หรือเดือนแห่งความรักนั่นเองว่าความรักของคนที่เกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครนะคะไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะ มาดูกันที่ไพ่ใบแรกนะคะ ของคนที่เกิดวันอังคารนะ10 ไม้ The Star The Magician Knight of Pentacles และก็ ไพ่7ถ้วยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ รู้สึกว่าคุณทำงานหนัก นะคะ ในการทำงานหนักบางทีก็มีการปวดหัวบ่อยๆนะเป็นไมเกรนบ่อยๆด้วยนะสำหรับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเนาะ และบางคนนะคนที่เกิดวันอังคารนะเป็นเสาหลักในครอบครัวด้วยนะคะบางคนอาจจะทำงานหนักนะคะเพื่อครอบครัวนะเพื่อให้คนในครอบครัวนั้นได้มีความสุข นะคะ ถือได้ว่าเป็นคนที่ทำงานหนักแทบจะไม่มีเวลาให้กับตัวเองด้วยซ้ำไปนะทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อครอบครัวนะคะทำเพื่อตัวเองนะ ถือว่าเป็นคนที่ขยันมากๆนะคะในช่วงนี้นะแล้วในเรื่องความรักเช่นเดียวกันคนที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้คุณ แบกรับความรู้สึกต่างๆนะคะบางทีก็เก็บมันไว้คนเดียวนะไม่ยอมที่จะเขาเรียกว่าอะไรระบายหรือ บอกให้ใครรู้ความรู้สึกที่แท้จริงนะชาววันอังคารจะเป็นแบบนี้นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะมีอะไรก็จะเก็บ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 เอาไว้คนเดียวนะ ในความรู้สึกของความรักก็เช่นเดียวกันบางทีความรักมันอาจจะเป็นไปอย่างลำบากหรือมันจะต้องมีการประคับประคองความรักความสัมพันธ์กันอยู่นะแต่ชาววันอังคารก็ ยังคงแบกรับความรู้สึกความรักความอะไรอยู่นะคะยังไม่ยอมปล่อยนะคะเรียกง่ายๆว่าไม่ยอมปล่อย ไม่ปล่อยวางกับความรักครั้งนี้นะคะไม่ว่าความรักครั้งนี้มันจะยากลำบากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะแต่ชาววันอังคารนั้นจะไม่มีวันยอมแพ้และย่อท้ออย่างแน่นอนนะ อารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Star ไพ่ The Star นะชาววันอังคารในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะคุณทำอะไรคุณจะ ประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณดีนะคะบางคน คนที่เกิดวันอังคารจะมีการไปสมัครงานไว้ในช่วงนี้หรือจะมีการไปสมัครสอบอะไรก็ตามนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จดีนะแล้วมีคนวันอังคาร ไม่น้อยนะคะที่เคยคบหาดูใจกับคนที่เกิดราศีกุมหรือกำลังคบหาดูใจกับคนที่เกิดราศีกุมก็ได้นะในช่วงนี้นะคะ จากที่ดูนะ ไพ่เดอะสตาร์นะคะ รู้สึกได้ว่าคนเกิดวันอังคารในช่วงนี้นะถ้ามีความรักนะอารมณ์ประมาณว่ามันมีตัวเลือก2คนนะคะในเวลาเดียวนี้มี คน2คนนะคะให้คนที่เกิดวันอังคารนั้นได้เลือก นะคะชีวิตจะเป็นแบบนี้ตลอดนะว่าจะต้องเลือกใครคนนั้นก็ใช่คนนี้ก็รักอารมณ์ประมาณนี้นะมันจำเป็นจะต้องเลือกใครสักคนหนึ่ง นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Magician ไพ่ The Magician นะเป็นไพ่ของคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีนะคารมดีพูดเก่งนะคะเรียกได้ว่าเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรหัวคิดทันสมัยแล้วก็หัวคิดนี่ไอเดียดีๆแปลกๆเนี่ยให้ถามคนเกิดวันอังคารเลยนะช่วงนี้คนเกิดวันอังคารจะไอเดียดีไอเดียบรรเจิดมากนะคะ แล้วในเรื่องของการเงินก็หาได้ง่ายเช่นเดียวกัน หามาได้ด้วยสติปัญญาของคุณเองนะ เหมือนใช้สมองมากกว่าใช้แรงกายนะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้นะ อารมณ์จะเป็นประมาณนั้นนะคะสำหรับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เล่นแร่แปรธาตุเช่นเดียวกันคนเกิดวันอังคารหลายๆคนนะคะอาจจะมีการคบหาดูใจกับคนที่เกิดวันพุธ นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Knight of Pentacles สำหรับไพ่ Knight of Pentacles นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าคนที่เกิดวันอังคารนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ จะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะ บางคนนะจะต้องมีการได้ไปเดินทาง นะคะออกไปนอกสถานที่บางคนจะต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรต้องใช้ยานพาหนะมีการเดินทางตลอดเวลาในช่วงนี้นะคะจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะการเงิน จะได้มาก็ต่อเมื่อคุณได้ออกไปนอกสถานที่การได้ไปเขาเรียกว่าอะไรมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเพราะอัศวินถือเหรียญนั้นมันก็ รู้สึกว่า มันจะต้องเป็นแบบนั้นนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารจะให้นั่งอยู่นิ่งๆอยู่บ้านหรือว่าจะอยู่ออฟฟิศเฉยๆเนี่ยการเงินก็ไม่ได้แบบดีหรือไม่ดีมากนะคะแต่ถ้าจะให้ดี ก็คือเป็นการออกนอกสถานที่เป็นการได้เดินทางนะคะมันจะดีกว่าสำหรับคนเกิดวันอังคารในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะ ในเรื่องของความรักนะคะคนที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้ก็ยัง มีความรู้สึกดีๆนะคะให้กับ คนที่ตัวเองนั้นแอบรัก หรือ มีใครบางคนนะแอบรักนะคะชาววันอังคารอยู่นะคะคนคนนี้รู้สึกว่าเขาจะเป็นคนในเครื่องแบบด้วยนะคะ เป็นคนในเครื่องแบบอาจจะเป็นรับราชการหรืออาจจะเป็นทหารตำรวจอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ นะคะแล้วในบางกรณีนะคะคือเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ เขาเป็นคนที่หาเงินเก่งด้วยนะสำหรับคนคนนี้นะคะที่มาชอบหรืออาจจะอยากมาคบหาดูใจกับคนที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้เนาะ จะเป็นประมาณนั้นนะคะและคนที่เกิดวันอังคารนะในช่วงนี้นะคะคุณได้ไพ่7ถ้วยไพ่ถ้วยคือความรู้สึกนั่นหมายความว่าความรู้สึกลึกๆของคนที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้นะความฝัน นะคะกับความจริงของคุณนั้นมันแตกต่างกันนะแต่คนวันอังคารในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะชอบอยู่ในความฝันมากกว่านะเพราะว่าความฝันนั้นสวย ดูดีดูเพอร์เฟกต์ไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการวางแผนหรือฝันเอาไว้ว่าอยากจะมีบ้านแบบนั้นอยากจะมีรถแบบนี้นะคะอยากจะมีความรักที่ดีอยากจะได้คนหล่อๆอยากจะได้คนสวยๆนะคะอยากจะมีชื่อเสียงเงินทองอะไรประมาณนี้นะคะรู้สึกว่า คนวันอังคารในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นคนที่ชอบเพ้อฝันนะหรือฝันไปก่อน นะคะ จะเป็นแบบนั้นนะคะ ต่อมานะคะอาจารย์จะขอสรุปไพ่ให้กับคนที่เกิดวันอังคารนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ King of Cups Eight of Swords นะคะ มาดูกันที่ไพ่ King of Cups นะคะซึ่งเป็นไพ่สรุปให้กับคนที่เกิดวันอังคารนะคะในช่วง เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะว่าความรักแล้วก็การงานการเงินรวมถึงเรื่องทั่วๆไปนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ ไพ่ King of Cups นะบอกได้เลยนะคะจากที่อาจารย์ดูจากตัวไพ่นะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะที่อาจจะมีการคบหาดูใจกันอยู่ในขณะนี้นะคะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนั่นเองนะคะ จะไม่ได้เป็นคนที่โสด 100% หรือไม่ได้ผ่านการแต่งงานอะไรแบบนี้จะไม่ค่อยมีนะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะ พบเจอกับคนในรูปแบบนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือตัวเองอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเองก็ได้ นะคะอารมณ์ประมาณนั้นนะ ต่อมานะคะไพ่ Eight of Swords สำหรับไพ่ Eight of Swords นะรู้สึกว่าคนที่เกิดวันอังคารนะคะจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะในชีวิตจะทำอะไรก็ตามคนเกิดวันอังคารมีความเข้มแข็งและก็มีความเด็ดเดี่ยวนะในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันถ้าคุณจะทำถ้าคุณจะรักใครสักคนนี่คุณสามารถทำเพื่อคนที่คุณรักนั้นได้อย่างเต็มใจแล้วก็ ทำแล้วไม่รู้สึกเหนื่อยหรือว่าไม่รู้สึกแบบ เสียใจเลยที่เคยได้ทำให้กับคนที่ตัวเองรักนะคะนี่คืออารมณ์ของคนที่เกิดวันอังคารนะ ทำจริงพูดจริงนะคะแล้วก็เป็นคนที่ขวานผ่าซากด้วยนะสำหรับ ชาววันอังคารนะคะแล้วก็ยืนหยัดต่อสู้ด้วยตนเองไม่ว่าจะในเรื่องใดก็ตามนะคะต่อให้ความรัก มีอุปสรรคแค่ไหนคนเกิดวันอังคารจะไม่ยอมแพ้แน่นอนนะจะต่อสู้ฟันฝ่านะคะจนกว่าจะได้ ครองรักกันนะอารมณ์ประมาณนี้ด้วยนะคะ นะแล้วก็ปลายทางคุณจะประสบความสำเร็จด้วยนะในสิ่งที่คุณพยายามทำเพื่อคนที่คุณรักมาตลอดหรืออาจจะเป็นฝั่งคนรักของคนที่เกิดวันอังคารก็ได้นะที่ทำเพื่อคนวันอังคารนะคะต่อมานะคะ Eight of Swords สำหรับไพ่ Eight of Swords นะก็เป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะ ถือได้ว่าคนเกิดวันอังคารในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะจะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆบางคนอาจจะมีการร่วมหุ้นกันนะคะ ทำธุรกิจร่วมกันกับคนรักในช่วงนี้นะคะหรืออาจจะเป็นทำงานออนไลน์ร่วมกันกับคนรักในช่วงนี้นะคะ แล้วคนเกิดวันอังคารในช่วงนี้จะได้ทำงานอะไรใหม่ๆที่มันท้าทายในสิ่งที่คนวันอังคารนั้นไม่เคยทำมาก่อน นะก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะคะที่ดีนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะต้นปีแบบนี้ด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ Golden Angel ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ